นิยายรักเรื่องแค้นบริสุทธิ์โดย Anutta ตอนที่สิบห้า พจน์ส่งพันประวีที่รถของเธอ เมื่อเธอสตาร์ทรถจะขับออกมา รถฟอร์ดคันใหญ่ก็รีบจอดดักหลัง รถของเธอเอาไว้ได้ ทศพลรีบลงจากรถแล้ววิ่งลงมาหาเธอ ขณะที่เธอเองก็รีบลงจากรถแล้ววิ่งเข้ามาสวมกอดเขาทันที พจน์รีบลงจากรถของเขาแล้วมองทศพลอย่างไม่ค่อยจะพอใจนัก เพราะทศพลเพิ่งจะเสร็จธุระจากโรงพักเพราะคดีทำร้ายร่างกายบอย และบอยก็แจ้งความเอาผิดทศพล จนเขาไม่สามารถมาส่งพันประวีเพื่อเก็บของได้ แต่ตอนนี้เขามาทัน เขาจึงรีบกอดรัดร่างบางเอาไว้ในอ้อมแขน เธอร้องไห้จนหน้าแดง ซุกใบหน้ากับอกของเขาเพราะต้องจากกันกับเขาโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่า พ่อกับแม่จะยอมยกเธอให้เขาไหม พจน์ดึงไหล่ของทศพลออกมา ให้เกียรติผมด้วยคุณทศพล พจน์พูดแบบที่ควรพูดกับคนที่โตกว่า ทศพลจูบขมับของเธอเบาๆ ก่อนจะถอยออกมามองใบหน้าที่ชุ่มไปด้วยหยดน้ำตา ก่อนที่เขาจะบอกเธอ แล้วผมจะไปรับนะ ผมสัญญา ปลายนิ้วหยาบๆกรีดน้ำตาจากแก้มนวลอย่างอ่อนโยน เธอสบตาเขาพยักหน้าสะอื้น ก่อนที่เขาจะค่อยๆปล่อยเธอ เธอบีบมือหนาของเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะขึ้นรถ เธอยังคงสะอื้นไห้ เมื่อมองดูพจน์ที่กอดอกรอให้เธอขับรถนำออกไปก่อน ก่อนที่ทศพลจะบอก คุณกดดันน้องสาวของคุณแบบนี้ประจำเหรอ รู้ไหม ในบอยนั่น มันลวนลามคุณพันจนคุณพันไม่มีทางเลือก ผมไม่เคยบังคับพาเธอมา แต่เธอหมดหนทาง คุณลองมองรอบๆตัวเธอสิ เธอไม่มีทางเลือกอะไรเลย ไอ้ลูกชายร้านทองนั่นมันก็แค่ลูกแง่ สงสารน้องสาวของคุณบ้าง เธอต้องอดทนมากแค่ไหน พจน์ถอนหายใจ ทั้งหมดที่ทศพลพูดมา มันก็แค่ความเห็นแก่ตัว ที่ทศพลอยากจะได้น้องสาวของเขามาครอบครอง มันก็แค่นั้น แวบหนึ่งที่พจน์แสยะยิ้มทำให้ทศพลที่ผ่านโลกมานานกว่าสังเกตเห็น เขาจึงบอกออกมาจากใจของเขา ผมไม่ใช่คนดี ผมเคยบังคับเธอ แต่ตอนนี้ผมแทบไม่เหลือทางแล้ว ทศพลหันหลังกลับไปที่รถของเขา ผมกลัวใจเธอ กลัวเธอจะตามพี่สาวของเธอไป แล้วทศพลก็ก้าวขึ้นรถของเขาขับออกไปราวกับจะบิน ขณะที่พจน์ยืนนิ่งคิดอย่างใจหาย ใช่ เขาเองก็รู้ดีที่สุดว่าพี่สาวของเขาที่สูญเสียไปคราวนั้นมันเพราะอะไร เพราะทางที่เลือก ที่ตนเองไม่สามารถเลือกเองได้ จนต้องหนีไปอีกทาง ทางที่ไม่มีใครตามเธอไปได้อีกเลยตลอดชีวิตของเธอ ประมวลและพรพรรณนั่งมองลูกสาวคนเล็กด้วยสายตาที่ผิดหวัง เพราะเธอเลือกที่จะไปอยู่กับผู้ชายชาวสวนแทนที่จะไปอยู่กับคนที่ท่านเลือกให้ พันประวียังคงใช้หลังมือเช็ดน้ำตาเพราะทำให้พ่อแม่ผิดหวัง อีกทั้งยังไม่สามารถเลือกทางของตนเองได้ พจน์นั่งมองท่าทางของน้องสาวของเขาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ปกติเธอมักจะเก็บกดอารมณ์ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมามากนัก และมักจะหัวอ่อนตามใจบิดามารดา แต่ครั้งนี้เธอแปลกไปมาก จนพจน์นึกกลัว ยิ่งมีคำตำหนิจากบิดามารดาออกมาอยู่ตลอด ก็ยิ่งทำให้พี่ชายเช่นเขานึกหวั่นใจ กลัวว่าเธอจะเลือกทางอย่างที่ทศพลบอก อันที่จริงพจน์ไม่เคยบอกมารดากับบิดาของเขาหรอกว่าเธอไปอยู่กินกับทศพลแล้ว เพียงแค่บอกว่าเธอไปอยู่กับคนที่มีแนวโน้มว่าจะหลอกเธอก็เท่านั้น ผมว่าให้น้องขึ้นไปนอนหลับพักผ่อนก่อนดีกว่านะครับ เผื่อว่าได้พักแล้วจะได้คิดได้บ้าง พจน์ตัดบทเมื่อไม่มีใครพูดอะไรเพราะไม่กล้าพูด ทุกคนเจ็บปวดกันมามากเรื่องพี่สาวที่ผูกคอตายไป พันประวีก็ร้องไห้ยังไม่เลิก ทุกคนจึงเกิดกลัวกันขึ้นมา ในขณะที่เธอขึ้นห้องนอนของเธอไป พจน์ก็ถามมารดาทันที ลูกชายร้านทองเขาอยากจะแต่งกับยายพันธุ์มากเหรอครับแม่ พรพรรณถอนหายใจเมื่อนึกถึงลูกชายคนเล็ก ในของร้านทอง รูปร่างท้วมหน้าตาหยี แก้มหน้าหยิกแล้วยิ้มออกมา ก็ใช่น่ะสิ ออกปากชมยายพันธุ์ว่าน่ารักถูกใจ อยากได้มาเป็นคู่ครอง เร่งวันเร่งคืน แม่เขาก็คุยไปทั่ว ไปคุยกับคนโน้นคนนี้ กลัวว่าเราจะไม่ยกลูกสาวให้ พจน์พยักหน้า เห็นสีหน้าของมารดาท่าทางพออกพอใจก็พอจะเดาทางออก บ้านนี้เขามีลูกชายสามคน คนโตคนกลางเขาก็เปิดร้านทองให้คนละร้านแล้ว เหลือแต่คนเล็กนี่แหละ คงอยากได้ร้าน คุยว่าถ้าได้แต่งงานกับยายพันธุ์จะเปิดให้อีกร้านหนึ่ง ประมวลพูดเสริมยิ้มยิ้ม พจน์พยักหน้ารับรู้ข้อมูลคร่าวๆอย่างเป็นกลาง ก่อนจะแกล้งถาม แล้วถ้ายายพันธุ์ไม่แต่งล่ะครับ ผมหมายถึงพ่อกับแม่ก็รู้ว่ายายพันธุ์มีแฟนอยู่แล้ว ทั้งสองหน้าบึ้งทันที ทำให้พจน์ต้องเงียบเสียงลงเพราะรู้ดีว่าบิดาและมารดาของเขาเป็นคนหัวเก่า ไม่ชอบให้ลูกเถียงคำไม่ตกฟาก เขาจึงอยากได้อยากรู้ข้อมูลด้วยตนเอง ในตอนนั้นเองที่ทศพลโทรศัพท์ไปหาพี่สาว ขอร้องให้พี่สาวของพันประวี ขอร้องให้พี่สาวของเขาไปขอพันประวีให้ ซึ่งตัวของเขาเองได้กล่าวเชิญนายอำเภอท่านหนึ่งซึ่งเป็นคนสำคัญของเขาไปสู่ขอพันประวีให้เขาด้วย แต่ประมวลที่ออกมารับหน้า พอได้เห็นหน้าคร้านกร้านแดดของทศพล ท่านก็ปฏิเสธทันที โดยไม่สนใจ และไม่ไว้หน้านายอำเภอที่ทศพลเชิญมาเลยสักนิด ทำให้ทศพลเสียหน้ามาก รวมทั้งทัดดาวพี่สาวของทศพลด้วย เขาพยายามมองหาพจน์แต่เขาไม่พบ เขาไปส่งท่านนายอำเภอ กล่าวขอโทษท่านด้วยใจจริง แต่ยังขอให้พี่สาวพักที่โรงแรมในตัวจังหวัดก่อน เพื่อที่จะขอความเห็นใจจากพจน์ เขาโทรศัพท์หาพันประวีติดพอดี เธอรีบรับโทรศัพท์เมื่อเห็นว่าเป็นเบอร์ของเขา ท่าทางของเธอตื่นเต้น คุณทศ เขายิ้มอย่างดีใจ อยากจะกอดเธอตอนนี้ใจจะขาด คุณพันเป็นยังไงบ้าง เธอสะอื้นฮัก บอกเขาด้วยน้ำเสียงที่เจือความเสียใจออกมา เพราะเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของเธอเลย บิดามารดาชอบลูกเจ้าของร้านทองมาก ใจเย็นๆครับ เขารีบบอกเธอเมื่อได้ยินเสียงสะอื้น ฉันคงไม่มีทางเลือกค่ะคุณทศ พ่อแม่ของฉันท่านยื่นคำขาดให้ฉันแต่งงานกับลูกชายเจ้าของร้านทอง อีกสองวันฉันต้องไปดูตัวกับเขาแล้วด้วย เธอร้องฮือๆออกมา ทำให้ทศพลปวดร้าวหัวใจไม่แพ้เธอ ผมจะหาทางพาคุณออกมา ผมจะมารับคุณกลับบ้านของเรา ผมจะไม่ยอมให้คุณไปเป็นของใคร ผมสัญญา เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นเพราะเธอหมดหนทางแล้ว เขาคือที่พึ่งเดียวของเธอ เธอต้องการจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาเพียงเท่านั้น เธอไม่ได้ต้องการใครอื่นอีกแล้วนอกจากเขา แม้ว่าเธอจะไม่เคยบอกเขาว่ารักเลยก็เถอะ อย่าร้องไห้เลยนะครับคนดี ผมจะหาวิธีคุยกับพี่ชายของคุณให้ได้ ผมจะขอให้เขาเห็นใจเรา พันประวีสะอื้นน้อยลง หากเป็นพี่พศของเธอ เขาอาจจะเป็นคนตรงก็จริง แต่เขาก็มักจะฟังเหตุผลของเธอเสมอ ยิ่งเวลาที่เธอทุกข์ใจ พี่พศของเธอจะไม่เคยขัด พันประวีจึงให้เบอร์โทรศัพท์ของพี่พศกับของเธอกับทศพล เผื่อว่าพี่ชายของเธอจะใจอ่อน ยอมช่วยพูดกับพ่อแม่ของเธออีกทาง ท่านจะได้ไม่เสียหน้าเมื่อมารู้ทีหลังว่าเธอไม่ได้บริสุทธิ์อย่างที่ท่านหวังในตัวของเธอเลย ทศพลโทรศัพท์หาพจน์ได้แล้ว เขาขอนัดให้พจน์มาพบเขาที่โรงแรมที่ห้องพักของเขา และเขาก็สารภาพทุกเรื่องที่เขาเคยทำเลวร้ายกับพันประวี ในขณะที่พจน์ได้แต่อึ้ง แต่พี่สาวของเขาถึงกับทุบตีเขาอย่างรุนแรงที่เขาก่อเรื่องเลวร้ายได้ลงคอกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนั้น ทัดดาวไม่เคยถือโทษโกรธพันประวีเลย ทั้งที่ลูกชายของเธอก็ฆ่าตัวตายก็เพราะพันประวี แต่มันเป็นเพราะเวรกรรมจะโทษใครได้ เธอไม่สั่งสอนลูกชายให้เข้มแข็ง เขาขี้ใจน้อยมาแต่ไหนแต่ไร คนเป็นแม่เข้าใจลูกดี ทศพลนิ่งอึ้งให้พี่สาวทุบตีเขา ในขณะที่สายตาของเขายังคงจ้องมองพจน์ให้เห็นใจเขา และรับรู้ได้ว่าเขาจริงจังกับน้องสาวที่ยังเหลืออยู่ของพจน์เพียงคนเดียว พจน์เครียดจัดจนกระทั่งวันที่บิดามารดาของเขาพาพันประวีไปพบกับครอบครัวนั้น ครอบครัวที่อวดร่ำอวดรวย ด้วยการใส่ทองเต็มตัว อวดชาวบ้านด้วยทองระยิบระยับเครื่องประดับ คล้ายกับว่าเป็นตู้ทองเคลื่อนที่ จบแล้วนะคะ แค้นบริสุทธิ์ตอนที่ สิบห้า ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อ๋อ สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปของตานะคะ ขอบคุณค่ะ